วันนี้นะครับผมพาทุกคนมาที่ไซต์งานอยู่ที่หนึ่งนะครับซึ่งอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับก็หลายๆคนถามเข้ามาว่า Worthy Design เนี่ยรับงานต่างจังหวัดไหมผมจะบอกว่าจังหวัดนี้เป็นจังหวัดแรกที่เราตัดสินใจที่จะรับทำนะเพราะว่ามันเป็นจังหวัดที่ไม่ได้อยู่ไกลจากกรุงเทพมากนะก็เดินทางจากกรุงเทพมาเนี่ยก็ประมาณสองร้อยกิโลก็คือจังหวัดนครนายกนั่นเองนะก็จะบอกว่าการที่เราตัดสินใจมารับที่นี่เนี่ยเราก็เตรียมความพร้อมมาพอสมควรเลยนะไม่ว่าจะเป็นการขยายทีมเพิ่มทีมช่างต่างๆเราถึงเราถึงกล้าตัดสินใจมารับงานที่นี่นะครับสำหรับไซต์งานที่นี่เนี่ยก็ลูกค้าเนี่ยสร้างบ้านนะครับเป็นบ้านสร้างเองนะครับห้าชั้นนะครับซึ่งทางเราเนี่ยได้เข้ามาตกแต่งและดูแลในส่วนของชั้นสามชั้นสี่แล้วก็ชั้นห้าก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูรายละเอียดว่าแต่ละชั้นเนี่ยเราได้ดีไซน์อะไรไปบ้างนะครับเราออกแบบฟังก์ชันแต่ละจุดยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดด้วยกันครับไปครับ บ้านหลังนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด ห้า ชั้นนะครับ ซึ่งชั้น หนึ่ง กับชั้นสองเนี่ยก็ถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่สำหรับประกอบกิจการร้านค้าของลูกค้านะครับ ซึ่งลูกค้าก็ขายพวกอะไหล่มอเตอร์ไซค์ขายมอเตอร์ไซค์อะไรแบบนี้ ส่วนชั้น สาม สี่ ห้าเนี่ยจะเป็นชั้นที่สำหรับอยู่อาศัยนะครับ ซึ่งทาง Worthy เนี่ยก็ได้เข้ามาออกแบบและดูแลพื้นที่ สาม สี่ ห้า ให้กับลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่าแต่ละชั้นเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ดีไซน์มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูด้วยกันครับ โอเคครับทุกคนเราพาทุกคนมาที่ชั้นสามก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับชั้นสามเนี่ยจริงๆมันก็จะเป็นพื้นที่สำหรับการพักผ่อนอยู่อาศัยนะครับก็จะมีกำหนดให้มีห้อง living มีห้องครัวแล้วก็รวมไปถึงมีห้องนอนอีกสองห้องส่วนแรกที่ผมจะพาทุกคนไปดูก่อนก็คือห้อง living กับห้องครัวนะครับตรงบริเวณนี้นะครับก่อนที่จะเข้าไปอธิบายนิดนึงนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือน foyer ที่เดินเข้ามาก็จะเป็นเหมือนโถงทางเดินนะครับเราก็กำหนดให้ตรงนี้เนี่ยมี partition เป็นประตูขนาดใหญ่เขาเรียกว่าเป็นบาน pivot นะมากั้นสัดส่วนบริเวณนี้นะครับผมซึ่งบานนี้น่าจะเป็นจุดที่เป็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เหมือนกันที่ทำให้บ้านหลังนี้ดูโดดเด่นและมีดีไซน์ขึ้นมานะครับเราก็จะกำหนดให้เป็นบาน pivot แบ่งกันเป็นช่องๆอย่างนี้เพื่ออะไรเพื่อความโปร่งก็จะทำให้พื้นที่บริเวณนี้ดูไม่อึดอัดแล้วก็ดูกว้างมากขึ้นนะครับผมหลังจากที่เราเข้ามาผ่านบานนี้มาปุ๊บบริเวณนี้เราก็จะมีตู้สำหรับเก็บของนะครับผมแล้วก็ห้องนี้เราก็กำหนดให้เป็นเหมือนห้องทำงานนะครับก็อาจจะเป็นเหมือนมุมจัดโต๊ะคอมสามารถมาเล่นคอมพิวเตอร์ทำงานบริเวณห้องนี้ได้นะครับก็จะเป็นห้องเล็กๆนะครับถัดเข้าไปเนี่ยตรงนี้เรากำหนดให้ตรงนี้เป็นพื้นที่ dining area ก็ตรงนี้จะเป็นเหมือนมุมนั่งกินข้าวนะเพราะว่ามุมนี้มันอยู่ติดกับห้องครัวนะครับห้องครัวเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการเสนอให้ลูกค้ารื้อผนังนี้ออกเพื่อเราต้องการความโปร่งห้องครัวเนี่ยให้มัน connect กัน ระหว่างพื้นที่ห้องครัวกับพื้นที่ dining นะครับ โดยที่จะมีสิ่งที่จะกั้นบริเวณห้องครัวเนี่ยก็คือเป็นเหมือนบานกระจกนะครับผมเป็นบานกระจกที่จะทำให้พื้นที่สองพื้นที่นี้มันดูโปร่งและดูไม่อึดอัดนะครับโอเค มาดูส่วนแรกกันก่อนนะฮะสำหรับห้องครัวเนี่ยฟังก์ชันห้องครัวเนี่ยเนื่องจากห้องครัวก็พื้นที่ค่อนข้างใหญ่เนาะเราก็กำหนดให้เคาน์เตอร์ครัวเนี่ยเป็นเหมือนตัว U เลยนะครับวิ่งเป็นตัว U แบบนี้เลยนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยเราจะมีเคาน์เตอร์ island อยู่ตรงกลางนะครับ island เนี่ยมันก็จะมีประโยชน์ตรงที่เวลาคนทำอาหารเนาะก็จะสามารถเตรียมอาหารบริเวณนี้ได้เตรียมอาหารหั่นผักสับหมูนะครับบริเวณนี้รวมไปถึงฟังก์ชันของ island เนี่ยก็ยังมีประโยชน์ตรงที่ว่าเรามีเก้าอี้สามารถที่จะให้คนมานั่งรับประทานอาหารบริเวณนี้ได้แบบไม่ได้เป็นทางการครับก็คือมานั่งกินกินเสร็จแล้วไปทำงานต่อเลยอะไรแบบนี้ก็จะสะดวกดีที่ไม่ต้องเอาอาหารทั้งหมดไปเสิร์ฟบนโต๊ะแบบนี้นะครับผมห้องครัวก็จะประมาณนี้ส่วนห้อง dining เนี่ยก็จะเป็นเหมือนไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าพื้นที่ชั้นนี้ด้านนอกเนี่ยจะเป็นส่วนของบริเวณ outdoor นะครับซึ่งลูกค้านะครับเขาก็ได้สร้างสระว่ายน้ำขึ้นมานะเป็นสระว่ายน้ำสำเร็จรูปซึ่งเดี๋ยวตรงนี้อนาคตก็จะมีการตกแต่ง landscape บริเวณนี้ให้เป็นสไตล์แบบ modern ดูสวยงามแล้วก็ให้ feel เหมือนอยู่โรงแรมนะฮะตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะ take view สระว่ายน้ำได้นะนั่งกินข้าวตรงนี้ก็สามารถที่จะมองออกไปเห็นวิวสระว่ายน้ำเห็น landscape สวยๆได้นะครับผมแล้วก็ถัดมาจากมุม dining เนี่ยตรงนี้จะเป็นห้อง living ขนาดใหญ่นะครับซึ่งตรงนี้ที่เรากำหนดไว้เราก็กำหนดให้ผนังฝั่งนี้ครับจะเป็นเหมือนชุดทีวีนะครับผมก็ทีวีก็จะอยู่บริเวณนี้ยาวๆเลยนะครับส่วนโซฟาขนาดใหญ่ก็จะตั้งอยู่บริเวณนี้นะครับก็จะกั้นเป็นสัดส่วนระหว่าง dining กับ living area บริเวณนี้ก็จะเห็นได้ว่าชั้นนี้เนี่ยจะเป็นชั้นที่เราอยากให้พื้นที่เนี่ยเป็นเป็นพื้นที่ที่คนในครอบครัวทุกคนเนี่ยสามารถมาพักผ่อนจะมานั่งกินข้าวมานั่งดูทีวีก็คือพื้นที่ทุกอย่างจะเชื่อมต่อกันหมดที่สำคัญห้องทำงานตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเรากั้นให้เป็นกระจกนะครับก็จะเห็นว่าทุกพื้นที่เนี่ยมันจะ connect กันหมดเลยบ้านหลังนี้แม้จะมีขนาดใหญ่เนี่ยแต่เราก็ไม่อยากให้ทุกคนต่างคนต่างอยู่มุมอะไรแบบนี้เราอยากให้ทุกพื้นที่มันเชื่อมต่อกันเพื่อให้คนในครอบครัวได้ปฏิสัมพันธ์กันนี่คือโจทย์ที่เราได้ดีไซน์มาให้ลูกค้านะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสี่และชั้นห้ากันต่อเลยนะครับไปครับ เรามาถึงชั้นที่สี่นะฮะชั้นนี้เนี่ยก็จะเป็นชั้นที่มีห้องนอน Master Bedroom อยู่บริเวณชั้นนี้นะซึ่งเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่าบริเวณ Master Bedroom เนี่ยเราได้ดีไซน์อะไรไปบ้างแล้วเราได้ออกแบบอะไรไปบ้างนะไปดูด้วยกันครับก็ถ้าเข้ามาเนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่ามันยังเป็นโครงอยู่นะยังไม่ได้เห็นว่ามีผนังมีอะไรนะครับจะบอกว่าฝั่งนี้เนี่ยเราดีไซน์เป็นหัวเตียงนะเตียงนอนก็จะอยู่หันหัวไปทางนี้นะครับผมแล้วก็ด้านนี้เนี่ยเราตั้งใจว่าจะให้เป็นเหมือนกับคล้าย window seat ที่ลูกค้าสามารถมานั่งพักผ่อนอยู่บริเวณนี้ได้นะครับแล้วก็ จะเห็นว่าบริเวณห้องเนี่ยมันค่อนข้างกว้าง เราก็เลยแบ่งสัดส่วนอย่างนี้ว่าฝั่งนี้เราก็ให้เป็นบริเวณห้องนอนเตียงนอน อีกฝั่งนึงเนี่ยก็จะเป็น walk-in closet นะครับซึ่งเป็นห้องแต่งตัวขนาดใหญ่ โดยที่เราจะมีเหมือนชุดทีวีนะครับเป็นตัวกั้นห้องบริเวณตรงนี้เอาไว้นะครับก็จะกั้นโซนตรงนี้เราก็จะแบ่งตรงนี้เป็นชุดทีวี แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเดินเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็น walk-in closet ขนาดใหญ่เลยนะครับซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราเสนอลูกค้าไปแล้วว่าเราขอย้ายช่องประตูเนี่ยให้ไปอยู่ฝั่งนี้แทน เพื่อที่ว่าตรงนี้เนี่ยเราจะได้ทำตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ได้เลย ก็อันนี้ก็จะเป็นดีไซน์ที่เราได้กำหนดขึ้นมานะครับจะเห็นว่าเดี๋ยวเราดูว่าพอเสร็จแล้วเนี่ยจะสวยขนาดไหนเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนอื่นๆกันนะครับไปครับ สำหรับห้องนี้นะก็จะเป็นห้องสำหรับลูกๆนะเจ้าของบ้านเนี่ยมีลูกอยู่สามคนนะเราก็ทำการทำดีไซน์แต่ละห้องเนี่ยให้มันอยู่ในโทนที่แตกต่างกันนะโทนนี้เนี่ยจะเป็นห้องที่ค่อนข้างเป็นโทนเข้มๆหน่อยก็จะเป็นห้องสำหรับลูกชายนะครับผมก็จะเป็นโทนสีที่เข้มขึ้นมานะครับฟังก์ชันก็จะคล้ายๆกันก็คือจะมีหัวเตียงก็จะหันไปทางนี้ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยเราก็จะดีไซน์ให้เป็นเหมือนโต๊ะเขียนหนังสือ สามารถทำงานเขียนหนังสือตรงนี้ได้ ส่วนหน้าห้องน้ำเนี่ยตรงนี้เราก็ทำเป็น walk-in closet นะครับวิ่งยาวมาโซนนี้ ตรงนี้เราก็ว่าเราตั้งใจจะแบ่งเป็นผนังแล้วก็มีประตูเข้า walk-in closet ตรงนี้นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นสัดส่วนของห้องนอนเล็กนะครับส่วนอีกห้องนึงก็คล้ายๆกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูก็จะเป็นรูปแบบเดียวกันนะครับหัวเตียงก็จะอยู่บริเวณนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่ไว้วางโต๊ะเขียนหนังสือบริเวณนี้มันก็จะมีตู้เก็บของตรงนี้นะครับแล้วก็ถัดไปเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น walk-in closet ขนาดใหญ่ ก็จะวิ่งชนผนังนี้เลยนะครับซึ่งเราก็จะกั้น walk-in closet ด้วยผนังตรงนี้นะครับจะเป็นชุดทีวีอยู่บริเวณในห้องนอน ตรงนี้ก็จะสามารถที่จะกั้นสัดส่วนระหว่างห้องนอนกับ walk-in closet ได้ด้วยนะครับโอเคนี่ก็คือห้องนอนของทั้งสองห้องก็จะประมาณนี้นะครับส่วนเข้ามาตรงนี้เนี่ยจริงๆตรงนี้บริเวณนี้มันเหมือนคล้ายๆเป็นคล้ายๆ foyer เนาะบ้านหลังนี้มีลิฟต์นะครับปกติแล้วถ้าเจ้าของบ้านเนี่ยใช้ลิฟต์เปิดลิฟต์มาก็จะเจอคล้ายๆเหมือนโถงทางเดินเป็น foyer ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เราก็จะมีการกั้นผนังบริเวณนี้นะฮะตรงนี้เรากำหนดให้ตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือนมินิบาร์นะครับก็คือฟังก์ชันนี้เรากำหนดไว้ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยพอมันมีตู้เย็นมีน้ำดื่มมีอะไรตรงนี้มันก็สะดวกในกรณีที่เราอยากจะดื่มน้ำหรือหิวดึกๆ อยากจะต้มมาม่ากิน เราก็ไม่ต้องเดินลงไปบริเวณห้องครัวข้างล่างนะก็จะช่วยให้ฟังก์ชันตรงนี้ใช้ประโยชน์ได้นะครับสำหรับคนที่อยู่ชั้นนี้นะครับก็จะประมาณนี้ส่วนห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องพระของเจ้าของบ้านนะครับซึ่งก็เป็นห้องขนาดไม่ใหญ่มาก อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของชั้นสี่นะครับของบ้านหลังนี้นะครับผม พาทุกคนมาถึงชั้นสุดท้ายของบ้านหลังนี้นะครับก็คือบริเวณชั้นห้านะครับจริงๆเราขึ้นจากลิฟต์ได้นะแต่ว่าเนื่องจากลิฟต์ยังไม่เสร็จก็ต้องขึ้นบันไดมาก่อนโอเคชั้นนี้เนี่ยก็จะเป็นชั้นที่ลูกค้ากำหนดให้ฟังก์ชันของมันคือเป็นชั้นที่ไว้สำหรับ activity สำหรับคนในครอบครัว ซึ่งจะประกอบไปด้วยห้องฟิตเนสนะครับแล้วก็บริเวณนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆ rooftop อะ rooftop แบบว่าที่ คนมาสังสรรค์กันนะครับก็จะมีเคาน์เตอร์มีโต๊ะสำหรับนั่งสังสรรค์อะไรแบบนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ถ้าทุกคนดูนะวิวสวยมากนะครับตรงนี้เนี่ยมองไปเห็นภูเขาเห็นต้นไม้เห็นอะไรเขียวๆเนี่ยก็เป็นอีกมุมนึงที่ผมชอบเหมือนกันนะถ้ามานั่ง hang out กันตรงนี้ก็คงจะฟินน่าดูเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็จะสามารถ take view ฝั่งนี้ได้ด้วยนะครับมีภูเขาต้นไม้นะครับก็ชั้นห้าก็จะเป็นชั้นสำหรับทำ activity สำหรับคนในครอบครัวนะครับนี่ก็คือภาพรวมของชั้นห้านะครับผม นี่ก็เป็นภาพรวมของบ้านหลังนี้นะบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านที่อยู่ต่างจังหวัดและเป็นหลังแรกเลยที่ Worthy Design ได้เข้ามาดูแลให้นะครับก็หลายๆคนอาจจะมีคำถามตอนนี้ใช่ไหมครับว่าอ้าว Worthy Design รับงานต่างจังหวัดแล้วหรออะไรคือผมจะบอกว่าก่อนที่ผมจะตัดสินใจรับงานต่างจังหวัดเนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวผมเองและทีมงานเนี่ยก็ต้องเตรียมความพร้อมในระดับหนึ่งนะผมก็มีการขยับขยายทีมงานต่างๆเพื่อที่จะรับงานลูกค้าที่อยู่บริเวณต่างจังหวัดได้มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยผมก็เริ่มต้นรับงานต่างจังหวัดจากพื้นที่ที่มันไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะครับก็เริ่มจากใกล้ๆก่อนนะอย่างเช่นเนี่ยจังหวัดนครนายกต่อไปอาจจะเป็นชลบุรีนะหรือว่าอาจจะเป็นสมุทรสาครนครปฐมอะไรบริเวณที่มันไม่ได้ไกลจากกรุงเทพมากเนี่ยผมคิดว่าตัวผมเองและทีมงานน่าจะยังดูแลไหวอยู่นะครับฉะนั้นถ้าลูกค้าที่อยู่จังหวัดบริเวณนี้สนใจก็ลองติดต่อสอบถามมาได้นะครับเพราะว่าเราเองก็ไม่อยากที่จะให้คุณภาพงานมัน drop ลงนะเราก็อยากจะดูแลให้งานทุกงานออกมาอย่างมีคุณภาพจริงๆก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับก็คลิปหน้าจะเป็นอย่างไรก็ติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ